ที่ดินเปล่าจัดสรรหล่มเก่าเพชรบูรณ์ เสนอที่ดินเปล่าแบ่งขายเจ็ดแปลง แปลงละหนึ่งไร่ หล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับ เป็นที่ดินเปล่าจัดสรรแล้ว ติดถนน ไฟฟ้า ประปา สาธารณูปโภคครบครัน บรรยากาศอยู่วิวเขา อากาศดีเหมาะกับเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ และเป็นพื้นที่สวนเกษตรได้ด้วย การเดินทางก็สะดวกนะครับ อยู่ใกล้ๆภูทับเบิกห่างไปเพียง ยี่สิบ กิโลเท่านั้น ท่านที่สนใจก็สามารถจับจองกันได้เลย วางดาวเพียง เก้าหมื่น บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละเพียง สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวย แปลงนี้ได้แล้วนะครับ